สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุด จัดชุด จัดเดี่ยว ของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้นำมาฝากเพียงแค่คู่เดียวครับ เป็นการพบกันระหว่างเอกวาดอร์กับเซเนกัล ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง รบกวนฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ เรามาเช็คข้อมูลส่องพูลดูแฮนดิแคป เอกวาดอร์กับเซเนกัล แข่งขันกันตอนสี่ทุ่มตรง สนนราคาให้เอกวาดอร์เป็นต่อที่ปอปาลบห้า สถานการณ์ในกลุ่ม เอ นะครับ มีเนเธอร์แลนด์ มีเอกวาดอร์ มีเซเนกัล มีกาตาร์ ตอนนี้เหลือทีมที่จะลุ้นผ่านเข้ารอบได้แค่สามทีม ก็คือเนเธอร์แลนด์ เอกวาดอร์ และเซเนกัล คู่เนเธอร์แลนด์กับกาตาร์นะครับ เนเธอร์แลนด์ขอแค่ไม่แพ้กาตาร์ ถ้าไม่ชนะนะ ก็ขอแค่ไม่แพ้ก็ผ่านเข้ารอบแล้วแน่นอน ส่วนเอกวาดอร์กับเซเนกัลอันนี้นะครับ ต้องมาตัดกันเอง เงื่อนไข เงื่อนไขสำคัญ เอกวาดอร์ชนะได้เสมอได้ห้ามแพ้ ส่วนเซเนกัล ต้องชนะสถานเดียวครับ เสมอไม่พอ เพราะถ้าพวกเขาเสมอ ถ้าพวกเขาเสมอนะ เซเนกัลอ่ะ จะต้องไปลุ้นให้เนเธอร์แลนด์แพ้กาตาร์ ซึ่งมันก็คงจะเป็นเรื่องที่คิดได้อะแต่มันทำไม่ได้หรอกนะครับ เรื่องของประตูได้เสียอีก นู่นนี่นั่น เพราะนั้นหลักๆก็คือเกมนี้เซเนกัลต้องชนะ เอกวาดอร์ชนะได้เสมอได้ นี่คือทางเลือกเงื่อนไข แต่ลงเล่นกันในเกมจริงแล้วคงยากครับที่จะวาดหวังจบด้วยการเสมอกันนะ ก็คงใส่กันชุลมุนวุ่นวายตั้งแต่ช่วงนาทีแรกนะ มัน มันเป็นเกมแห่งการตัดสินแล้วอะหลายๆคู่ที่ผ่านมาก็สนุกมาก ยิงกันสนั่นหวั่นไหว เกมนี้ก็ เอ่อ น่าจะร้อนแรงไม่ต่างจากเกมที่ผ่านๆมาครับ ถือว่าฟุตบอลโลกรอบแรกนี้ใส่กันสนุกจริงๆ ในทุกๆกลุ่ม มีทั้งบอลพลิก บอลเหนือกว่าแพ้ทีมอ่อนกว่า บอลเก่งเกมแรกแต่เกมสองไม่เก่ง บอลเกมแรกห่วยเกมสองเล่นดีเหลือเกิน โอ้โห ต้องบอกว่าแต่ละทีม สมแล้วครับที่พวกเขาเป็นทีมที่ผ่านการคัดเลือกมาลงเล่นในฟุตบอลโลก จับทางยาก จับแนวยากจริงๆ สำหรับเกมคู่นี้ครับ เรามาดูข้อมูลพื้นฐานกันสักนิด เอลกวาดอร์นะครับ พวกเขามีสี่คะแนนจากการชนะกาตาร์ได้ในเกมแรก สองศูนย์ นะ ก็เป็นเกมที่กาตาร์นี่ถูกกระหน่ำซัมเมอร์เซลเลยนะ เพราะโอ้โหเล่นไม่สมราคาความเป็นเจ้าภาพนะ อ่อนชั้นกว่าเอกวาดอร์เยอะนะครับ เอกวาดอร์ก็ชนะไป สองศูนย์ แล้วก็เป็นการพ่ายแพ้ครั้งแรกของทีมฐานะเจ้าภาพนะ ซึ่งมันยืนระยะมายาวนานเหลือเกินครับ จนมากาตาร์นี่แหละทำพังหมดนะสถิติดีๆ เกมต่อมาเอกวาดอร์ก็สามารถที่จะเสมอกับเนเธอร์แลนด์ได้หนึ่งประตูต่อหนึ่ง พวกเขาเลยมีสี่คะแนน และที่โดดเด่นไปกว่านั้นก็คือการทำกำไร พวกเขาทำกำไรได้สองเกมติด กินหรูอยู่สบายเลยนะ ก็เรียกว่าใครตามเอกวาดอร์ในช่วงบอลโลกสองเกมที่ผ่านมา ได้กินของดีในขณะที่เซเนกัลพวกเขาเริ่มต้นเกมแรกด้วยการแพ้กับเนเธอร์แลนด์ไป สองศูนย์ รูปเกมดีนะ ก็เกือบจะเอาเนเอ่อเกือบจะเอาเนเธอร์แลนด์ลงเหมือนกัน เกือบจะแบ่งแต้มได้สำเร็จอ่ะ แต่ก็ไปพลาดท่าเอ่อในจังหวะที่มันก็เกินจะต้านได้นะ ก็เข้าใจได้ ก็แพ้ไปในเกมแรก เกมที่สองเจอกับกาตาร์เจ้าภาพ ก็เอาชนะได้ตามฟอร์ม ตามที่ทุกคนคาดการณ์ ก็เป็นสามแต้มสำคัญที่ทำให้พวกเขายังมีลุ้นผ่านเข้ารอบได้อยู่ ในแง่การลงทุนกำไรหนึ่งขาดทุนหนึ่ง ก็เจ้ากันไปไม่ได้ไม่เสีย เพราะนั้นในข้อมูลพื้นฐานตรงนี้ เอลกวาดอร์ดูดีกว่า มาในส่วนของราคาพูลและแฮนดิแคปครับ วันนี้บรรดาห้าเจ้าท็อปส่องราคาพูลส่องแฮนดิแคปอย่างไร ในราคาพูลเจ้ามองไปที่เอลกวาดอร์ชนะกับเสมอ เพราะสองหน้านี้ สี่จากห้ารายปรับราคาลดลงเป็นลูกศรสีแดง มีสวนเห็นต่างเพียงแค่หนึ่งเจ้าเท่านั้น ในขณะที่ช่องเซเนกัลทั้งห้ารายปรับราคาเพิ่มขึ้นเหมือนกันหมด เห็นเหมือนกันหมด เพราะนั้นในราคาพูลเจ้าเชื่อครับ เอลกวาดอร์ไม่ชนะก็เสมอ แฮนดิแคปคือราคาปอปาลบห้า ในเรทปอปานี้ เจ้าปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องบอลต่อเอลกวาดอร์ และเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องบอลรองเซเนกัล เจ้าไว้ใจบอลต่อมากกว่า เพราะฉะนั้นจับราคาพูลกับแฮนดิแคปมาบวกกัน นั่นหมายความว่าเจ้าเชื่อใจเอกวาดอร์ว่าจะชนะได้มาเป็นอันดับที่หนึ่ง รองลงมาคือจบด้วยการเสมอกันไป ถ้ามองในแง่การลงทุน ก็คือยอมเสี่ยงเสียหูเพื่อแลกกินหัว อ่า ก็คือถ้ากินหัวก็กินเต็มคำด้วยนะ ถ้าเสียหูก็ครึ่งเดียว ก็เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าความเสี่ยงสุดๆ เพราะฉะนั้นครับ วางใส่ต่อเอกวาดอร์ครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด สิบดาวตัวเดียวในค่ำคืนวันนี้ ขอให้พวกเราโชคดีครับ สวัสดีครับ